แต่ตอนนี้ เราอยู่บนผา โอเค ข้างบนเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ จอจริง
เผื่อมีเพื่อนอยากมาวิ่ง
เดี๋ยวป้ายาเพื่อนมา
นักวิ่ง
โอเค เราไปต่อครับ เพราะว่าเมื่อกี้นั่งคุยกับ นี่หัวหน้าหัวหน้าทองหล่อ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เมื่อกี้คุยกันนิดนึงพี่แกจะพาไปส่ง ทางขึ้นไปบนยอด พลอยเอ้ย Phu Soi Dao ระดับความสูงเท่าไหร่นะสองพันหนึ่งร้อย
สองพันหนึ่งร้อยสองเมตร
สองพันหนึ่งร้อยสองเมตร
จากระดับน้ำทะเลปานกลางครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ระดับสี่ของประเทศไทยนะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวจะไปไต่ครับเขาบอกความสูงประมาณเจ็ดสิบองศานะ ต้องต้องโรยตัวไอ้ต้องจับเชือก
ใช่ครับ
อ่ะ
เจ็ดสิบแปดสิบองศาเลย
ระยะทางเท่าไหร่ครับจากนี้จากนี้สองสอง
ทางสองกิโลเศษๆครับ
โอเค ไป
น้องตรงไปเลยนะ
ครับ
รับรองไม่หลงครับมีเส้นเดียว
ตามทางนี้เลยใช่ไหม
ครับผมทางโล่งเลยครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ไม่หลง
อ่ะหัวหน้าทองหล่อมาส่งแล้วละเดี๋ยวเราไปต่อขอบคุณครับ ครับ เดี๋ยวเรามุ่งหน้าสู่ ยอดภูสอย Phu Soi Dao เนาะ เมื่อกี้คุยกับ หัวหน้าทองหล่อ แกก็เล่าให้ฟังครับว่า ช่วงนี้น้ำใกล้หมดละ อีกหน่อยก็ต้องปิดแล้วครับเพราะว่า น้ำที่ดูดขึ้นมามันเริ่มไม่ไม่เหลือละ เจ้าหน้าที่อุทยานก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ดูแลทั้งผู้คน <laughs> ดูแลทั้งป่า โอ้วิวดีครับโล่งๆดี บรรยากาศนะครับภูกระดึงนะข้างบนเนี่ย คือเป็นลานโล่งๆเนาะมีต้นสนเยอะๆว่าแล้วมันสูงจาก ระดับน้ำทะเลพันหกอ่ะ ก็เป็นป่าอีกแบบนึงอ่ะ สวยครับ น่ามานะใครอยากมาเดินเล่น กางเต็นท์ก็มาได้นะครับ ไม่ยากมากเนาะ ก็ ฝึกร่างกายนิดนึง น่าจะเดินขึ้นได้แหละ ส่วนนักวิ่งเทรลสบายๆครับ ไป ป้ายเตือนชัดเจนนะครับว่า ทางลาดชันโปรดระมัดระวังเส้นทางลื่นมากโปรดระวังด้วย โอเค โหได้ฟีลลิ่งแบบนึงครับ โอ้ ดอกไม้นี้ คล้ายๆคล้ายๆที่เห็นใน เอ่อบนดอยอินทนนท์นะครับเหมือนกันเลยเนาะ เออธรรมชาติน่าจะดีมากครับ โอเค ไปต่อครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายแบบว่าธรรมชาติให้ดู เรื่อยๆนะครับ สถานีที่หนึ่ง ไผ่กงจักรว่างั้น โอเค น่าจะได้เกณฑ์อีกประมาณห้าร้อยนะครับ ตอนนี้ได้พันหนึ่งละ ก็พันห้าพอดีเนาะ สวยเลย เจอดอกไม้แดงๆนี่อีกแล้ว มีเยอะนะครับ มาถึงสถานีที่สองแล้วครับ ห้วยลึก โอเค เมื่อกี้มันดาวฮิลลงมานิดนึงนะครับ ดาวฮิลลงไปห้วยแหละ ค่อยขึ้นไปอีกเขาลูกหนึ่งเนาะ โอเค อ่ะเมื่อกี้ลงล่องลึกมาละ อันนี้จะขึ้นไปอีกด้านหนึ่งละ อ่าใช่จริงด้วยครับเมเปิลนะ นี่ครับ สถานีสามเมเปิล นี่ อ่า มามาถึงสถานีที่สี่แล้วครับ ดงกล้วยป่า สถานีที่ห้าเริ่มปีนเขาว่างั้น อ้าวของจริงเกิดขึ้นแล้ว โอเค ลมเย็นครับ ที่นี่ ไป โอ้ชันจริง อ่ะ ฮู้ฮู้ ในเวลาขึ้นแล้วครับไป มีเชือกให้เนาะ ใช้เป็นประโยชน์ โอ้ นี่แหละครับเรียกว่าการ ปีนจริงๆครับ ปีนป่าย ขอข้ามไปฝั่งหนึ่ง โอเค มือครับ ดึง อึ๊บ ดึง อึ๊บ ดึง ไป โอ้ อึ๊บ ไม่มีเชือกขึ้น ถ้าไม่มีเชือกขึ้นลำบากครับตรงนี้ โอเค โอ้โห <coughs> หน้าผานะครับตรงนี้ อ่ะ ไปกันต่อ นี่ อ่ะ มีรากไม้ มีเชือก อึ๊บ อึ๊บ นี่อย่างแนวโรยตัวเลย อ่ะ ดูข้างล่างครับ นี่ ที่เราโรยตัวขึ้นมา อ่ะ มาถึงสถานีที่หก ที่พักริมผาว่างั้น โอเคทางนี้ครับ โอ้ ใช้ได้นะเนี่ย พี่เขาบอกว่าระดับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศา ใช่แล้ว โอเค ไปต่อครับ นี่ครับ ระดับสายตานะตรงนี้ โอเค ข้างล่าง เป็นอย่างนั้น เห็นไหมครับเชือก ข้างล่างเป็นอย่างนั้นนะ ข้างบน เป็นอย่างนั้นนะครับ นี่ ระดับสายตาคราวนี้ โอเคครับ เข้าใจแล้วว่าชันเจ็ดสิบองศาเป็นยังไง แบบนี้แหละ เออ เดี๋ยวเราจะไต่กันอีกรอบนึงครับ เมื่อกี้เพิ่งได้จบลูกแรกเนาะ ได้เกณฑ์มาแล้ว สองร้อยห้าสิบนะ โดยประมาณนะ ก็ได้อีกประมาณสองร้อยห้าสิบเนาะ ตอนนี้ระยะทางทั้งหมด สิบจุดห้าเก้า กิโล เกณฑ์ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด เนาะ คาดว่า เกณฑ์อีกประมาณ สองร้อยห้าสิบ ก็ถึงยอดละ อีกครึ่งทางครับ อ่ะ สถานีที่เจ็ด หวายป่า ระดับความสูง หนึ่งแปดเก้าเก้า อ่ะ ตีซะว่า หนึ่งเก้า ก็อีก สองร้อย ครับ เกณฑ์ โอเค ตอนนี้ก็ นั่นแหละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า ละ ก็คงได้เกณฑ์ หนึ่งพันห้าร้อย พอดีเนาะ ลูกหนึ่ง สุดๆไปเลย อ่ะ ขออนุญาตไต่เหมือนเดิมครับ เหมือนจะมีคนลงมาละ ทีมงานที่ ขึ้นมาเมื่อเช้าเนาะ เขาเริ่มลงมากันละ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นก่อน โอเคลงมาเหรอพี่ ลงมาหลายคนไหมครับ
ผมคนเดียวครับ ตอนนี้ผมคนเดียวนะ
โอ โอเคโอเคโอเค
วิ่งขึ้นก่อนก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรครับพี่ลงมาก่อนเลย
โอเคครับ
อ่า ระดับความสูงตอนนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลางทางหมูป่า สถานีที่แปดนะครับ ตอนนี้เราใช้โทรศัพท์ละ <laughs> โอเค เดี๋ยวปีนต่อครับ โอ้โห นี่ครับ ยังชันต่อเนื่องนะมาเรื่อยๆนี่ ทางนั้น คิดว่าน่าจะอีกประมาณไม่ถึง สองร้อยเมตรนะแล้วก็เกณฑ์ไปถึงร้อยละเกณฑ์ประมาณร้อยหนึ่ง น่าถึงยอดแล้วครับ โอเค เก็บโทรศัพท์แป๊บนึง ไปต่อ โอ้สุดจริงๆอ่ะมาถึง สถานีที่เก้าแล้วครับ ดง เลียงผา ความสูง สองพันยี่สิบห้า เมตร สถานีที่เก้าแล้ว อ่ะโอเค แสดงว่าก่อนเลียงผาเยอะเนาะ แต่ตอนนี้ เราอยู่บนผา โอเค ตอนนี้เป็นผาเลยนะครับ โอเค
อันนี้วิ่งเที่ยวนะครับเนาะ
ครับพี่
มาเลยครับ
รอครับพี่รอกันรอกันโอ้สุดยอด
เราขอทางเข้าไปก่อนเลยนะครับ
นี่นี่ จะถึงยอดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับผมถึงยอดแล้วครับ
โอเค
ที่เหลือเราขอทางเข้าไปก่อนเลยนะครับ
ได้พี่ขอบคุณครับ
ครับ
สุดยอดจริง เพิ่งเคยมาครั้งแรก ประทับใจมาก นี่ครับอันนี้ระดับสายตานะ นี่ ข้างบนเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ สุดยอดจริง โอเคครับสู้ๆสู้ๆ อย่างนี้นะครับ สุดยอดจริง
เผื่อมีเพื่อนอยากมาวิ่ง
เดี๋ยวป้ายาเพื่อนมา โอเค ต้นไม้สีส้ม สุดยอดเลย เจอเพื่อน เยอะแล้วครับบนยอดแล้ว นู่น เออ ตอนนี้วิวสวยครับ เดี๋ยวไปดูยอด เป็นยังไง ว้าว
หันหลังมาดิ
ถึงแล้ว
นึกว่าหนีกลับไปแล้วอ๋อเสือไปรษณีย์
เรียบเรา
เสเหรอ
สุดยอด
ถ่ายไหมหรือจะกินก่อน
สิบเอ็ด จุดหนึ่งสามกิโล หนึ่งพันห้าร้อยสิบเมตร
เราอิ่มกันแล้วนะ ก็เรามีข้าวเหนียวมาหนึ่ง
มองไม่เห็นอะไรเลยหมอกเยอะ ไปลงดีกว่า โอเค มา ลงไปล่างกันดีกว่าหาอะไรกิน โอเคกลับแล้วครับพี่อุ้ยลื่นลื่น โอเค นี่ครับสภาพก็ เป็นผาเลยครับ ต้องระวังพิเศษ นี่แหละครับต้นเมเมเปิลนะเมเปิล นี่ ก็เห็นใบ สีแดง สีน้ำตาลร่วงเยอะเหมือนกันนะ นี่ครับ ดงเมเปิล สวยงาม โอเค ลงมาถึงลานสนแล้วครับ สภาพ เปลี่ยนไปอีกแบบนึงเนาะ โอเค ลงข้างล่างแล้วครับ ตอนนี้อยู่ ลานกางเต็นท์แล้วเนาะ เดี๋ยวลงยาวๆแปด แปดโลกว่านะ โอเค และแล้ว เราก็ลงมาถึงแล้วครับ จริงๆ ยอด โอเค ถึงแล้วครับ ที่ทำการอุทยาน โอเค เดี๋ยวเราไปสรุป <coughs> ในเต็นท์ของเรานะว่า สรุปได้กิโล เป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวแรปอัพให้ฟัง อ่ะเดี๋ยวขอไปนั่ง กินน้ำแป๊บนึง ไป โอเคครับมาถึงที่พักแล้วละ ได้ทั้งหมด อ่ะ เดี๋ยวดูให้ครับ ทั้งหมด ยี่สิบสอง กิโลนะ ยี่สิบสอง กิโลเกณฑ์ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นี่คือ ไปถึงลานสนก่อนเนาะ ลานสนได้ประมาณพันหนึ่ง ได้พันหนึ่งระยะประมาณแปด แปดโลครึ่งถึงเก้าโลนะ จากนี้นะ จากที่ทำการอุทยาน แล้วก็ผมก็นั่งคุยกับเจ้าที่เนาะแป๊บหนึ่ง เอ่อ หัวหน้า หัวหน้าเจ้าหน้าที่แหละบอกว่าอยาก ไปดอย อยากขึ้น ขึ้นยอด Phu Soi Dao ไปได้ไหม บอกว่าไปได้ แล้ววิ่งเทรลไปได้อยู่ ก็เลย ลงชื่อแล้วก็ พี่เขาก็เดินไปส่งเนาะ คือจากลานสน ตรงที่กางเต็นท์ข้างบนนะครับ ไป ยอด Phu Soi Dao เนี่ยประมาณสองโลนิดๆเนาะ ได้เกณฑ์มาอีกห้าร้อยนะ แล้วก็มันจะปีนปีนอย่างนี้เลยประมาณเจ็ดสิบองศาเนาะ ก็ ไม่แนะนำนะสำหรับซ้อมเทรลเนาะนานๆไปทีโอเค ไปเที่ยว มันมันออกแนวปีนปีนเขาไม่ใช่วิ่งเทรล คือไปปีนเอาเอากำลังเนี่ยโอเคเลย แล้วก็ผมก็ไปถึงประมาณไปถึงยอดอะที่จุด สองพันหนึ่งร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเลเนาะ ก็เป็นเป็นลานโล่งๆยอดดอยแล้วแหละ แล้วก็ลงมาเลย ลงมาผมก็นั่งนั่งแวะกินข้าวไข่เจียวที่นั่นแหละ ที่เอ่อลานสนนั่นแหละ แล้วก็ลงมาที่นี่เนาะ เพราะฉะนั้น เอ่อผมจะได้เกณฑ์ทั้งหมด ขาขึ้นอย่างเดียวประมาณพันห้านิดๆเนาะไปถึงยอด ดอยเอ่อ Phu Soi Dao พันห้านิดๆแล้วก็ขาลงได้อีกประมาณร้อยกว่า สรุปก็คือได้ประมาณ พันเจ็ดเนาะ หนึ่งรอบ เกณฑ์พันเจ็ดไปกับ ยี่สิบสองกิโลเนาะแล้วก็ใช้เวลาหกชั่วโมงนิดๆนะ ก็นี่แหละครับจากที่ทำการอุทยาน ไปถึงยอดดอย Phu Soi Dao ประมาณนี้ครับ ก็ สำหรับใครที่เป็นนักวิ่ง ถ้าอยากซ้อมเทรลผมแนะนำว่าให้ขึ้นจากตรงนี้ไปถึงลานสนพอละเนาะไปกลับได้เกณฑ์พันหนึ่ง ระยะทางประมาณสิบ สิบแปด สิบเก้าโลเนาะแล้วก็สำหรับคนที่อยากเดินเที่ยวไปถึงยอด Phu Soi Dao ให้แนะนำไป สอบถามเจ้าหน้าที่เนาะแล้วก็เขาจะมีเจ้าหน้าที่แนะนำทางเพราะมันต้องปีนเนาะ โอเคประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณครับไปแล้ว